ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันพุธ วันที่ สิบเก้า เดือนที่ สิบ ในหัวข้อเรื่อง คุณมีความหมายมากสำหรับพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม ยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบสาม ข้าพระองค์อยู่ในพวกเขา และพระองค์ทรงอยู่ในข้าพระองค์ เพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์ เพื่อโลกจะได้รู้ว่า พระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา และพระองค์ทรงรักพวกเขาเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ ยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบสาม พี่น้องคะ วันหนึ่งมีผู้รับใช้ของข่าวประเสริฐคนหนึ่งมาหาฉัน และบอกว่าเขากำลังคิดที่จะลาออกจากงานรับใช้ เพราะว่าชีวิตของเขาลำบาก ฉันถามเขาว่าทำไมเขาถึงไปทำพันธกิจตั้งแต่แรก เขาบอกว่าเขารักพระเจ้า และต้องการบอกทุกคนเกี่ยวกับพระเยซู จากนั้นฉันก็พูดว่ามันวิเศษมากที่คุณรักพระเจ้ามากกว่าที่พระองค์ทรงรักคุณ เขาคิดเกี่ยวกับสิ่งนี้และพูดว่า ไม่ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันพูด แล้วฉันก็พูดว่านั่นคือสิ่งที่คุณหมายถึง แน่นอนว่าเมื่อฉันแบ่งปันจากพระคัมภีร์กับเขาเสร็จแล้ว สิ่งต่างๆก็เริ่มชัดเจนขึ้นสำหรับเขา และวันนี้เขาเป็นผู้รับใช้ที่ดีมาก ทำสิ่งที่น่าอัศจรรย์เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เขาเกือบจะล้มเลิกไปแล้ว พี่น้องคะ มีหลายสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันในปัจจุบัน มีหลายคนถึงกับโกรธพระเจ้า เพราะว่าพวกเขาคิดว่าทั้งๆพวกเขาอธิษฐาน พระเจ้าก็ยังปฏิเสธที่จะทำบางสิ่งเกี่ยวกับสถานการณ์ของพวกเขา แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น พวกเขาไม่ได้ดำเนินในพระคำของพระองค์ บางที พวกเขาต้องการความรู้เพิ่มขึ้น นั่นคือความรู้ใหม่ๆ ที่ทรงสร้างโอกาสใหม่ๆ บางทีพวกเขาอาจไม่ได้ใช้ความเชื่อ แต่นี่คือสิ่งที่แน่นอนที่สุด นั่นคือพระเจ้ารักคุณมากกว่าที่คุณรักตัวเอง พระองค์ปรารถนาให้คุณสำเร็จในชีวิตและพันธกิจของคุณมากกว่าที่คุณเป็นไปได้ พระองค์รักคุณอย่างไม่มีขอบเขต และไม่มีเงื่อนไข แต่คุณต้องดำเนินชีวิตในพระคำและโดยพระคำของพระองค์เท่านั้น เมื่อคุณเข้าใจพระคำของพระองค์ และความรักที่พระองค์มีต่อคุณ มันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณ และทำให้คุณมีความคิดที่ไม่ธรรมดา พี่น้องคะ ในสายตาพระเนตรของพระบิดา คุณมีค่าเท่ากับพระเยซู พระองค์คิดว่าคุณมีค่าพอที่จะส่งพระเยซูไปตายแทนคุณ ลองนึกภาพว่า คุณซื้อโทรศัพท์ในราคา สองพัน ดอลลาร์ นั่นแสดงให้เห็นถึงมูลค่าของโทรศัพท์ของคุณ ในทำนองเดียวกัน ถ้าพระเยซูคริสต์ได้ถูกประทานให้แก่คุณ นั่นแสดงว่าคุณมีค่าเท่ากับพระเยซูคริสต์ ฉันพูดบ่อยๆว่า แม้ว่าคุณเป็นคนเดียวในแผ่นดินโลกนี้ พระเยซูก็ยังจะยอมมาตายเพื่อคุณ พระองค์ไม่ได้มาเพื่อว่า เพราะว่ามีเราหลายคน ดังนั้นจงภูมิใจในคุณค่าของคุณ คุณมีความหมายต่อพระองค์มากกว่าที่คุณจะสามารถจินตนาการได้ จงคิด จงพูด จงเดิน และดำเนินชีวิตอย่างคนพิเศษนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณคือคนพิเศษ และไม่มีใครสามารถเปลี่ยนความพิเศษของคุณในพระเยซูคริสต์เจ้าได้ เพราะคุณคือคนที่พระเจ้าทรงประทับตาว่า คุณเป็นคนพิเศษ โดยพระองค์ และในพระองค์ ฮาเลลูยา ให้เราประกาศคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระเจ้ารักข้าพระองค์เป็นการส่วนตัว ข้าพระองค์เป็นสมบัติล้ำค่าของพระองค์ คุณค่าของข้าพระองค์ที่มีต่อพระองค์ คือคุณค่าของพระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์คิด พูด และเดิน และดำเนินชีวิตอย่างคนพิเศษ เพราะว่าข้าพระองค์คือคนพิเศษ พระเจ้าทรงครอบครองสถาปนาและเผยแพร่ความรัก และความชอบธรรมของพระองค์บนแผ่นดินโลกวันนี้ ผ่านทางข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะคำของพระเจ้าได้หนุนใจแก่เราว่า ไม่ว่าวันนี้คุณเผชิญกับความรู้สึกแบบไหน และคุณรู้สึกกับสภาวะที่อ่อนไหว วันนี้พระเจ้าทรงกล่าวแก่คุณผ่านถ้อยคำของพระเจ้า ให้แก่คุณได้ยินชัดๆว่า ในสายพระเนตรของพระบิดา คุณมีค่าเท่ากับพระเยซู พระองค์คิดว่าคุณมีค่าพอที่จะส่งพระเยซูไปตายแทนคุณนะคะ พี่น้องคะ คุณเป็นคนพิเศษสำหรับพระองค์ แม้ว่าโลกนี้จะเหลือเพียงคุณแค่คนเดียว พระองค์ก็ยังทรงประทานสิ่งที่เป็นของล้ำค่าที่สุดให้แก่คุณ นั่นคือชีวิตใหม่โดยพระเยซูคริสต์ หากวันนี้คุณมีความเคลือบแคลงใจ มีความอ่อนแอ และมีความหวั่นไหว วันนี้พระเจ้าพูดกับคุณใกล้ๆ และบอกกับคุณว่า รักคุณมากมายนะคะพี่น้อง และไม่มีใครสามารถเปลี่ยนสถานะของคุณในการเป็นลูกของพระเจ้าและคนพิเศษของพระองค์ได้ เมื่อคุณยืนหยัดอย่างนั้น คุณก็เป็นเช่นนั้นในพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์